ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เจ็บอยู่ ยังไม่หาย เวลาตื่นมาทุกเช้าพี่ฟ้าจะเช็คแบบ อย่างเงี้ย มันก็ยังเจ็บอยู่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร แล้วก็ ก็กินยาตามปกติค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จพี่ฟ้าก็จะกินยาแล้ว งั้นเรากินให้ดูไหม เรากินให้ดูไหม เอาจริงๆนะ ทั้งหมดทั้งมวลเลยอะ พี่ฟ้ารู้สึกว่า ร่างกายเราอะมันเครียดไม่ได้เลยอะ เหมือนแบบว่าพอเราเริ่มเครียดหรือเราบวกกับพักผ่อนน้อยหรือเราทำงานเยอะใช่ไหม พี่ฟ้าสังเกตว่ามันเป็นเยอะมาก เดี๋ยวเป็นนู่น เดี๋ยวเป็นนี่ เป็นนั่นแบบง่ายมาก แต่เราอะคิดเสมอเลยพี่ฟ้า ทุกคนเชื่อไหม สัจธรรมยามเช้าวันนี้ มองวิว มองตรงไปนี่เป็นวัดนะนี่ ปลงเลยนี่ วิวโรงแรมนี่ มองตรงไปนี่เป็น เป็นเมนวัดนี่ นี่ เห็นบอ เห็นเมนวัดบอ ป่องป่องนี่ ปลงเลย ให้คิดว่าชีวิตคนเรามันแบบว่า อะไรมันก็ไม่แน่นอน พี่ฟ้าเคยเห็นเพื่อนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆ แข็งแรงมากเลยนะตอนเด็ก เป็นเพื่อนเป็นเกย์จำได้เลย อยู่ด้วยกันมาสนิทด้วยกัน ไม่มีวี่แววว่าจะเจ็บป่วยอะไรเลย แล้วอยู่ๆเราก็ เอ่อ ได้รับสารจาก จากญาติเขาอะไรเงี้ย ว่า เอ่อ ชื่อตุ๊บ ตุ๊บหรือว่าอะไร ชื่อตุ๊บ เอ่อ ตุ๊บ ตุ๊บเสียแล้วนะ อะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็ ฮะ เงี้ย แล้วตุ๊บคือรู้ตัวแค่ยังมีเวลาที่รู้ตัวรักษาไม่ถึงแบบสี่เดือนมั้ง เท่าที่รู้อะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปเติมคิ้วเอา ไปเติมบนรถ แล้วพี่ฟ้าก็รู้สึกว่า อ้าว แล้วตอนนั้นตุ๊อายุสิบหกเองอะ สิบหกนะ เดี๋ยวพี่ฟ้าค่อยไปแก้คิ้วบนรถ ก็เลยแบบ เออ มันง่ายเนาะ แล้วก็เราก็มาเจอกับ เจอกับพ่อเราอีก พ่อพี่ฟ้านี่รู้ตัวตอนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะ สี่เดือน มีเวลาสี่เดือนต้องแบบ ได้ใช้ชีวิตอะ แล้วทุกคนพ่อพี่ฟ้าก็มาเขียนลงใน ใน เฟซบุ๊ก ของตัวเอง ว่า พี่ฟ้าเพิ่งได้อ่านตอนที่เขาเสียไปแล้วมานั่งไล่อ่านไทม์ไลน์ใน Facebook เขา เขาเขียนมาแล้วเขาเขียนดีมาก พี่ฟ้าตั้งเป็นปักหมุดใน Twitter เลย ใครอยากอ่านไปอ่านได้ เขาตั้งไว้ว่า เออ เขาเขียน เขาโพสต์ไว้ว่า จริงๆโพสต์ยาวมาก แต่พล็อตหลักที่พี่ฟ้าชอบคือ เขาบอกว่าเขาดีใจนะ ใจหนึ่งเขาดีใจที่เขาอะ มีโอกาสที่จะได้พิสูจน์โลกหลังความตายว่ามีอยู่จริงไหม เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบบางคนบอกว่าเห็นผี บอกว่าตายไปเดี๋ยวจะตกนรกขึ้นสวรรค์ตายไปเดี๋ยวไปใช้เวรใช้กรรม มันเป็นสิ่งที่มีแต่คนพูดแต่ยังพิสูจน์ไม่ได้ ตัวเขาเองเขามีโอกาสที่จะได้ไปพิสูจน์โลกหลังความตายว่ามันมีอยู่จริงไหม แต่ว่ามันน่าเสียดายตรงที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ได้กลับมาบอกเล่าให้ฟังว่าโลกหลังความตายเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่เขาแบบเสียดาย แล้วก็บอกตอนที่เขามีชีวิตอยู่อ่ะ เหมือนกับว่าเขาทุกคนใช่ไหม พ่อพี่ฟ้าอะยังใช้ชีวิตไม่คุ้มเลย แบบ ยังไม่ได้ เขารู้สึกว่าเขาอะยังเป็นคุณพ่อของครอบ เป็นเสาหลักของครอบครัวที่ยังไม่ดีพอ เป็นสามีที่ยังไม่ดีพอ เพราะว่า อ่ะ พูดตรงๆว่าตอนตั้งแต่พี่ฟ้าจำความได้ พ่อพี่ฟ้ายัง ตอนที่พี่ฟ้ายังเด็กอะ พ่อเขาค่อนข้างจะเกเร และเพิ่งจะมาแบบปรับตัวได้ตอนที่ลูกสาวสะ สามคนเริ่มจะโต เหมือนเขากลัวเวรกรรมอะ แบบมันจะมาตกถึงลูกอะไรเงี้ย เริ่มจะทั้งเจ้าชู้ ทั้งกินเหล้า ทั้ง โอ้เยอะไปหมด เรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็ยังทันเลยแบบตอนช่วงที่แบบ พ่อพาผู้หญิงมาอะไรเงี้ย เราเห็นพัฒนาการของเขาตลอดจากคนที่ไม่ดีจนกลายเป็นคนที่เหมือนแบบเริ่มจะดีขึ้นดีขึ้นจนกลายเป็นคนที่ดีมากๆคนนึง แต่ว่ามันไม่มีโอกาสจะได้ใช้ชีวิตแล้ว พ่อพี่ฟ้าเสียตอน สี่สิบสาม ไวมากนะ สี่สิบสาม มันแบบ มันไวมาก แล้วก็ ก็สู้เต็มที่เราก็เห็นเขาเนาะ ตอนที่เขาแบบ เขาสู้เต็มที่แล้ว แต่ว่ามัน มันไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พี่ฟ้าปลงอย่างหนึ่งว่า ชีวิตคนเรามันไม่แน่ไม่นอนเลยอะ เราเห็นคนที่แข็งแรงมากๆอยู่ๆหัวใจวายฉับพลันตายซะงั้น ออกกำลังกายก็บ่อย รักษากินคลีน ดูแลตัวเองดีมาก ไม่แน่ไม่นอน ตอนที่ เอ่อ พี่ฟ้ามารู้ว่าตัวเองแบบเป็น เป็นโรค เป็นนู่น เป็นนี่ เป็นนั่น เป็นปอดอักเสบอะ เราคิดนะว่า เชี่ย อยู่ๆก็เป็น เป็นได้ไงวะ แล้วหมอยังไม่รู้เลยว่าเป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันเป็นอะไรง่ายจัง ร่างกายเรามันแบบ เราต้องมานั่งเรียนรู้กับมันว่าโอเค สิ่งหนึ่งเลยก็คือพยายามทำทุกวันให้มีความสุข ไม่คิดมาก เหมือนโรคซึมเศร้าอะ ถ้าให้ยอมรับตรงๆนะ พูดตรงๆนะว่าเราไม่ได้กินยาตลอด โรคซึมเศร้าน่ะ เพราะว่ามันกินตลอดไม่ได้ ด้วยเอฟเฟกต์ของยามันค่อนข้างแรงมากๆ คือเวลาบางทีพี่ฟ้ากินแล้วพี่ฟ้าจะลิ้นแข็ง แล้วก็เบลอ ทำงานไม่ได้ เราต้องทำงานทุกวัน บางทีงานที่เราทำมันเบลอไม่ได้ มันจะต้องแบบเป็นมืออาชีพมากๆอย่างเงี้ย วันไหนที่เรารู้สึกโอเค เราต้องใช้สติ แล้วก็ต้องพูดเยอะ เราก็จะไม่ได้กินอย่างเงี้ย ก็บอกคุณหมอตรงๆเนาะ แต่คุณหมอก็ชมพี่ฟ้านะ ล่าสุดที่เจอกันที่ไปพร้อมไปตรวจปอดนี่แหละ เขาบอกว่าแววตาสดใสมากขึ้น คือไม่ ไม่ต้องกินทุกวันก็ได้ แต่ถ้ารู้สึกว่าอะไรอะ แต่อย่า แต่อย่าหยุดกินอะ ต้องกินสม่ำเสมอ หมายถึงว่า แต่ถ้ารู้สึกวันนี้ต้องทำงานหนักๆ แล้วมันมีเอฟเฟกต์ก็แบบหยุดได้อะไรเงี้ย เราก็พยายามที่จะ เอ่อ ทำยังไงอะ แบบไม่ให้เครียด พยายามปล่อยวาง พยายามปลงเวลามีดราม่าอะไรเข้ามา เวลามีเรื่องจุกจิกหัวใจ หรือเรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ เราพยายามที่จะแบบไม่อ่าน ไม่ดู ไม่สนใจ อย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปทำผมละ แป๊บนึงนะ เต่าตามไม่ว่าละ เราเอาข้าวเหนียวไปกินด้วยดีกว่า จริงๆนะ ชีวิตคนเราไม่แน่นอน บางคนบอกว่ามีชื่อเสียงเงินทองอ่ะ วันหนึ่งโรยลาลงไปอ่ะ พี่ฟ้าจะทำยังไง ถามโดนหลังๆมาทุกเกือบทุกรายการถามเยอะมาก เราบอกว่า เรา เราชินแล้วอ่ะ เราปลงแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องแบบ พี่ซานห้องอะไรนะ พี่ซาน
ศูนย์
ฮะ
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์ จริงๆ แม้กระทั่งเงินในบัญชีที่เรามีอยู่ทุกคนใช่ไหมพี่ฟ้ายังไม่รู้เลยว่ามันพอเราทำแบบว่าซื้อบ้านซื้อรถให้แม่แล้ว แล้วเราบางทีก็ไม่รู้นะว่าจะเอาไปทำอะไรต่อหนึ่งเรากลัวน่ะ เราไม่ เราไม่กล้าลงไลฟ์น่ะโอเคสี่หนึ่งศูนย์ใช่ปะใช่ปะอ๋อ ขอโทษค่ะ ไม่ใช่เนาะ ชิบหายแล้ว ขอโทษค่ะ ก็สี่หนึ่งศูนย์ไง สี่ศูนย์หนึ่ง ทุกคน สุดเอาดีๆ เรากลัว เรากลัวแล้ว ห้องอะไรอ่ะ จะโทรก็ไม่กล้าวาง สี่ศูนย์สองเหรอ สี่สอง ไอพี่สัน ฮัลโหล ดีเมื่อกี้ไม่ด่าเอา เหวอเลยนะ ไปเคาะห้องเขามา สี่สองศูนย์หรอ ใช่ปะ เราไม่วางซะด้วยนะ โอ้ย
ตกใจ
ตกใจหมด
ทำไมอะ
ไปเคาะห้องผิด
ตกใจเหมือนกัน
เราไม่กล้าลงแล้วสวัสดีค่ะ
ตกใจตั้งแต่ตอนแรกขับที่หน้า
อ๋อยังทำอยู่เนาะหรือว่าทำได้เลย
น้องคนนั้นทำได้ไหม
โอเค
อ่ะ
อ้าว แล้วพี่เต๋ารีบตามโถงั้นหนูลงไปเปลี่ยน
ก็ ก็เห็นเวลาสองคน
แต่ถ้าสมมติลงไปเสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่างก็ได้นะ เราจะได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บกระเป๋ามา
เอาไง เอาไปเปลี่ยนก่อนก็ได้งั้น
ไม่ต้องขึ้นมาไง เพราะก็ต้องผ่านชั้นสามไง
เคไป
ได้
ให้ได้ตรงเฉยๆค่ะ
ได้ให้ไหมเอา
ไม่เป็นไร แล้วเมื่อกี้ไปเคาะห้องเขาดีเขาไม่ด่าไม่
สอง
ไม่ต่อยหนู
สองหนึ่งเหรอ
สี่หนึ่งศูนย์ ยายซันบอกสี่หนึ่งศูนย์
ฉันพิมพ์มาให้เธอแล้วว่าสี่สองศูนย์
เราเป็นดาราสาวอยู่ไงตอนนี้ไลฟ์พบปะอยู่
เคลงไปก่อน
แย่ละ อ้าว ห้ามดื่มกาแฟ แย่ละ ดีนะ จิบจิบไปสองจิบ โอเค เราไม่ เราไม่กินละ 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 แย่ละ อ้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อันนี้อาจจะยังไม่สะดวกเท่าไหร่ค่ะ โทษค่ะ งานงอกละ พี่ซันมันจะออกมา อืม ลืมตัวเผื่อจิบ โอเค ไม่กินละ กินกาแฟมะ
ไม่กินหรอ
ฮะ
ไม่กินเหรอ
กินบ่ได้
เขาบอกว่าเป็นโรคว่าห้ามกินแล้ว น้องเข้าห้องไม่ได้ซันออกมาเปิดประตูให้น้อง
ช่วยด้วย
โอเคโอเค
พบเด็กหญิงยืนใส่ชุดนอนยืนอยู่หน้าห้องน่ากลัวมาก ใครออกมาเจอสภาพนี้ อุ๊ยเธอนุ่งผ้าขนหนูเหรอ เธอเซ็กซี่ว่ะ เรากินกาแฟไม่ได้ละ โอเค กินข้าวเหนียวต่อ ทีน่ายังทำผมอยู่ อืม อร่อยจัง อืม มันไม่ปีกแล้วนะ นั่นแหละ เดี๋ยววันเกิดพี่ฟ้าจะไปทำ แต่พี่ซันบอกว่า ต้องชวนคนแบบว่า ต้องใส่ชื่อหลายๆคน เพราะว่าการทำบุญโลงศพ เอ้ย โลงเย็นน่ะ พี่ฟ้าทำสองโลงอะ มันเป็นบุญใหญ่ คนเราเนี่ย บุญเยอะก็ตายเร็วนะ <chuckles> ไอคนที่ยังอยู่นะมีเวรมีกรรม บางคนก็บอกว่าคนที่ตายไปแล้วอะคือคนที่หมดเวรหมดกรรมแล้ว ผ่าตัดอะไรหรอ เป็นกำลังใจให้นะคะ หายไวๆนะ เพราะว่ามันเป็นบุญใหญ่ ต้องใส่ชื่อ หลายๆคน อุ๊ย อ้าว ได้ยินเสียงไหมเมื่อกี้ กินต่อ อันนี้ก็แอบคิดถึงสมัยก่อน มันมีสองอย่างนะทุกคนใช่ไหม เมื่อก่อนตอนเด็กอะ เรา เราก็ไม่ เราไม่รู้เลยว่านั่นคือลำบากอะ พูดตรงๆพี่ฟ้าไม่รู้เลยอะ ตอนเด็กมีความสุขมาก เพราะมันอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบ พี่ฟ้ามีหน้าที่แค่เรียนใช่ปะ มีงานก็ไปทำ ตกเย็นตกตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนกินข้าวด้วยกัน ตกเย็นแม่ทำกับข้าวแล้วเราจะลุ้นทุกวันว่า แม่วันนี้แม่จะทำกับข้าวอะไร ของโปรดเราไหม เอออย่างเงี้ย แค่นั้นเอง แล้วก็นอน นอนเร็วด้วย ตื่นเช้าอย่างเงี้ย ตอนเด็กอะ มีความสุขมากเลยอะ แต่พอโตมา พอวันที่เราแบบ เรามีเงินแล้วอะ ที่จะ ที่จะแบบพาทุกคนไปเที่ยวหรือพานั่น แต่ว่ามัน
เสร็จแล้วเหรอ
ยังไม่ได้ทำ แต่มันไม่มีโอกาสแล้วอะ มันเป็นสิ่งที่ <coughs> โอ้โห จะสิบล้านแล้วอะ ไวมาก
อย่ามาขิงอย่ามาขิง
มันเป็นสิ่งที่พี่ฟ้ามีเงินอะ ก็ซื้อไม่ได้อะ
ซื้ออะไร
มันซื้อความแบบอบอุ่นแบบ แบบเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอะ ทำยังไงอะ ความสุขตรงนั้นน่ะ เงินก็ซื้อไม่ได้อะ ต่อให้วันนี้มีเงินเป็นสิบล้าน ก็กลับไปซื้อเวลาไม่ได้ กลับไปซื้อช่วงเวลาแห่งความสุขณตอนนั้นไม่ได้แล้ว เคยคิดว่าถ้ามีเงินเยอะๆใช่ไหมพี่ฟ้าเคยพูดกับพ่อไว้ว่า จะซื้อ หนูพ่อพี่ฟ้าชอบ chopper มากๆจะซื้อ chopper รถ chopper ให้พ่อนะเขาก็พูดกับพี่ฟ้าว่า จริงหรือเปล่า แล้วก็จะชอบดึงพี่ฟ้าไปก่อนแล้วพอมันมันลูกรักพ่อนะอย่างเงี้ย เลยยังคิดเลยว่าเดี๋ยวถ้ามีบ้านพี่ฟ้าก็จะซื้อ chopper ไว้ในบ้าน <laughs> ซื้อทำไมงง ให้เป็นของต่างหน้าแบบที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเออ complete อะไรเงี้ย จุดสูงสุดของชีวิตฟ้านะตอนนี้รู้สึกว่าเราเนี้ยในวันที่เรามีแรงที่จะทำงานเราทำทำให้เต็มที่ ทำให้เต็มที่เลย โอกาสมันมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ เชื่อไหม เป็นคนที่ ด้วยความที่เราชอบต้นไม้เราชอบสีเขียวอะแบบอยากมีบ้านหลังหนึ่งบ้านชั้นเดียว ข้างแบบข้างหน้ามีบ่อปลาข้างหลังเป็นแบบสวนผักมีต้นมะม่วงมีแบบผักปลูกเยอะๆไว้สำหรับตื่นเช้ามา สามารถเด็ดเอามาทำกับข้าวได้เหมือนเมื่อก่อนอะ แล้วก็ เลี้ยงหมาสักสองตัวอะไรเงี้ยให้มันอยู่ด้วยกันเฝ้าบ้าน แค่เนี้ยคิดแค่เนี้ยแบบว่าเออ อยากอยู่ต่างจังหวัดคงจะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพแบบ เป็นไปได้อะเราอยากมีบ้านอยู่ต่างจังหวัดอากาศดีๆอากาศเย็นๆอะไรเงี้ยต้นไม้เยอะๆติดเขาได้ยิ่งดีอะไรเงี้ย จริงๆนะ บางคนอาจจะโหยหาแบบเขาเรียกความสุขของคนเราไม่เหมือนกันมั้งเป้าหมายในชีวิตมันก็เลยอาจจะแบบ ไม่เท่ากันบางคนอาจจะโหยหาบ้านหลังใหญ่ๆ แต่สำหรับพี่ฟ้าพี่ฟ้าเป็นคนที่ขี้เหงาอ่ะมีบ้านหลังใหญ่ไม่ได้นะอยู่ถ้าได้ดูรายการตีท้ายครัวจะรู้ว่าห้องพี่ฟ้าจริงๆเล็กมาก เราจะแบบว่าสามารถที่จะอยู่แบบหลังใหญ่ๆได้เพราะชีวิตตัวคนเดียวอ่ะมันรู้สึกว่า มันเหงาเป็นคนขี้เหงาอยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ อืม พูดแล้วเหงาเหรอ ได้รำร้องให้เธอกลับมา มีแค่อาวรณ์ในโชคชะตา มีใครเป็นแบบพี่ฟ้าไหม ขี้เหงาอ่ะ มันเหงาอ่ะ มันไม่ได้ มันเคยอยู่ใน ในโมเมนต์ที่มันมีคนอื่นอยู่ตลอดเวลาแบบพ่อแม่พี่อยู่ด้วยกันตีกันมั่งทะเลาะกันมั่ง คือมันอยู่ด้วยกันตลอด แล้ววันหนึ่งก็ พอมันสูญเสีย คุณพ่อไปปุ๊บ มันก็คือ มัน มันเคว้งเลยอ่ะ มัน มันแตกกันไปหมดเลยอ่ะ ห้าคนอ่ะ มันแบบ ไปเลย แล้วเรากลายเป็นแบบเราจากอยู่กับครอบครัวทุกวันใช่ไหม แล้วพอเรามาอยู่คนเดียวปุ๊บ มันเหงาอ่ะ มันเหงาจริง ปกติกิจกรรมเวลาที่พี่ฟ้าอยู่ กับคุณพ่อคือพ่อจะชอบเล่นคีย์บอร์ด แล้วฟ้าก็ร้องเพลง ฝึกร้องเพลงกันเล่นไปเรื่อยไปเปื่อย ร้องเพลงแบบ ถ้าหลายๆคน ที่ติดตามพี่ฟ้าก็จะรู้ว่าพี่ฟ้าชอบเพลงเก่าๆ เพราะว่ามาจากคุณพ่อเนี่ยแหละ ชอบเล่น แล้วพี่ฟ้าก็จะชอบแบบพ่อนี่เพลงอะไรอะ เพลงอะไรอย่างเงี้ย เพลงแบบ มีเพลงนึงที่จะชอบเล่นกันบ่อยมาก เพราะมันเป็นเพลงคู่ที่แบบร้องคู่กันได้อะ เพราะพี่ฟ้าจะเป็นน้าแอดคาราบาว พี่ฟ้าจะเป็นพี่ปานอะไรเงี้ย เพลงเนี้ย ชายในฝัน เงาในน้ำเหมือนเมฆลอยในอากาศ เพลงเนี้ย ร้องทุกเย็นเหรอ แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ฟ้าคิดถึงเสมอเลยทุกคนเวลาที่ เราได้กินข้าวอะไรอร่อยๆนะ เราจะนึกถึง มันไม่มีคนแย่งอะ ปกติก็คือ เวลาแม่พี่ฟ้าทำกับข้าวอะไรก็แล้วแต่นะ เวลาเราจะเราจะนั่งกินกับพื้นกันเนี่ย เหมือนแบบนั่งเป็นวงกลมใช่ไหม แล้วก็กับข้าวก็วางอะไรเงี้ย แล้วก็นั่งกินกันใช่ไหม มันจะต้องมีคนที่จะต้องตักกลับเยอะๆก่อน นั่นก็คือพี่ฟ้า <chuckles> แล้วแม่ก็จะชอบว่าว่าแบบว่าตักไม่เผื่อคนอื่น วันไหนที่เป็นแกงโปรดเนี่ยแบบแกงเนื้อผัดหน่อไม้อย่างเงี้ย หรือน้ำพริกกะปิกับผักอะไรเงี้ย พี่ฟ้าก็จะ ก่อนเลย ตัก ทะเลาะกันตลอด แล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะทะเลาะกันบ่อยมาก ลูกสาวสามคนใช่ไหม เวลาแม่จะไปจ่ายตลาดอะ เวลาที่อยู่ต่างจังหวัดตลาดตอนเช้าเนี่ย ของกินจะเยอะมาก แล้วพี่ฟ้าก็จะชอบแย่งกันแบบ วันนี้ใครจะได้ไปอ่ะ เพราะมอไซค์มันนั่งได้แบบสองคน ตอนแม่พี่ฟ้าอ้วน ตอนนี้ก็อ้วนอยู่ บูลลี่แม่ว่ะ งง แย่งกัน ใครได้ไปก็คือจะได้ซื้อขนมไง พี่ฟ้าจะชอบแย่งตลอด ตอนเด็กตื่นเช้าเก่งมากนะ ตื่นเพื่อไปตลาด สิบล้านแล้วเก่งมาก โห นั่งเมาส์ไปเรื่อยๆ เก่งจัง พี่ซันอย่าเพิ่งเก็บของในห้องน้ำนะ
เก็บหมดแล้ว
ยังไม่ได้ทาครีม
อืม
มันทาตรงนี้ไม่ได้ก็ทาในห้องน้ำทาอยู่แล้ว
เอาทายเยอะเหรอ
ทาโมโจะด้วย เดี๋ยวผิด <laughs> ขอบคุณนะคะ เก่งมาก เก้าครึ่งละยังไม่ลงมาเลยอ่ะ นั่นแหละ ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ต้องถามตัวเองว่าแบบทุกวันนี้ เนี่ยหนึ่งหนึ่งหมื่นกว่าคนน่ะ ลองถามตัวเองว่า ทุกวันนี้ใช้ชีวิตมีความสุขแล้วหรือยัง บางคนมีความสุขกับเรื่องของคนอื่น บางคนมีความสุขกับ เรื่องของคนอื่นจะไม่รู้ว่าความสุขของตัวเองคืออะไร เอาความสุขของตัวเองไปอยู่กับคนอื่นอย่างเงี้ย เอากินยาแล้วนะ เอากินยาแล้วนะ กินแล้วมั้ง อุ๊ยมะม่วงโอเค นี่ซันเก็บยาเลย เก็บได้